คุณหล่นที่พื้นหรือหล่นที่ไหน
แอนน่ะหล่นที่พื้นเพื่อนน่ะหล่นในต้นไม้
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะ โอ้
แล้วตอนแรกอ่ะในใน ตอนคนดูอ่ะมันมันตลก
เออ
คนคน
คนที่
กำลังจะลงอ่ะมันไม่ตลกเขาต้องแบบ
โดนอยู่
เด็กๆบู๊เหรอเด็กๆเป็นแบบเรา แอนเป็นแอนแอนเป็นเด็กบู๊เหรอแบบนึกออกแล้วเออ
อ๋อ yes
เออ
อ๋อเขา active
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
มากเพราะว่าชมรมที่เธอเคยอยู่เป็นชมรมเครื่องบินแบบโดดร่มคิดดูดิอย่างหนูเคยอยู่ชมรมห้องสมุด
active มาก
ดนตรีไทยชมรมโดดร่ม
อันอันนั้นคือที่ประเทศไหนนะฮะ
ที่เดนมาร์กค่ะ
คือ
อ๋อ
ระบบการศึกษาเขาจะบังคับให้เราได้
ใช่ หลังจากที่แอนได้จบม หก แล้วแอนมี gap year
อือ
ซึ่งคุณพ่ออยากให้แอนไปเรียนที่เดนมาร์กไปเข้าใจวัฒนธรรมไปเรียนภาษานู่นนี่
อืออือ
อืม
แล้วไป sports school ที่นู่นที่แบบอยู่ ต่างจังหวัดไปเลยแบบ
เออเออเออ
station สุดท้ายของรถไฟอ่ะไม่มีใครไปแล้ว ส่งไปเลย ไม่มีอะไรมีมีอะไรนะเอ่อช้อปปิ้งเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตอันเดียวร้านอาหารอัน
หนึ่งอัน
อันเดียวโอ้
เดียว
แล้วตอนนั้นเขาเขาเขาแก้เบื่อกันยังไงอะตอนตรงนั้นอะ
อืม ก็ทำเล่นกีฬากันทุกวันค่ะตอนเช้าจนถึงเย็นเล่นกีฬากันทั้งวัน
เออ รอ
อืมอาจ
อืม
สองทุ่มก็คือหลับแล้วไม่ได้ดูละครแล้ว
จะเป็นแบบ
แล้วโรงเรียนอันนั้นอ่ะเขาจะมีวิชาให้เราเลือกแล้วคุณพ่อคืออยากให้ลูกสาวไป
ค่ะ
adventure paintball go kart
คุณพ่อก็ดูโหดเหมือนกันเนาะ
กระโดดจาก
เออ
คุณพ่อชอบแต่จริงๆแอนก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ากว่าจะไปถึงแบบจุดที่กล้าทำอ่ะมันก็แบบต้องต้องไหว้พระสักสักหน่อย
คุณพ่อ อ๋อ
ต้องสวดมนต์นิดนึง
เออ
ก็มีจากกระโดดจากอะไรนะเรือ กระโดดจากเครื่องบินแต่แบบว่าหลายคนบอกว่าอุ้ยกระโดดจากเครื่องบินมันน่ากลัวไหมมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะมันมันเป็นอะไรที่สบาย
โอ้ อ๋อเป็นยังไงคะตอนนั้น
ใช่ตอนแรกแอนทำ theory แบบการเรียน
อ่า
เอ่อ theory ประมาณสิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วฝึกกระโดดประมาณ
อืม
สามสี่ ชั่วโมงเพราะมันง่ายมาก
อืมโอ้โหเครื่องบิน
ฝึกกระโดด
<laughs> คือ
แต่แต่
ฝึกกระโดดจากเครื่องบินมันง่ายมาก
ไม่แต่ไม่ฝึกตรงตรงพื้น
แล้วแล้วการ
อ๋อฝึก
ใช่
การฝึกจากกับพื้นเขาต้องทำยังไงกระโดด
เขาเขามีแบบเครื่องบินที่เขา
จำลองไว้ให้เหรอ คะอืม
yeah and then there's like a door มีประตูใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่เราอยู่ในเครื่องบินเราจะมีคนขับเครื่องบินเราจะนั่งตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้
อืมอืม
อืม
แล้วก็แบบนี้แล้วก็มีคนอื่นที่ต้องกระโดดหลังจากเราแอนก็นั่งแบบนี้ ตอนนั้นอ้วนใช่ไหมใส่หมวกกันน็อกไป
<laughs> นี่ไงท่านี้เลย
แล้วเออ
ที่ยายบอกท่า final เออ
เออ
ใช่แบบนี้เลยแล้วแอนมองเนาะ เราครูนั่งอยู่ข้างหน้าแบบ
ทำอะไร
สงสัยชาวพุทธไงเราพุทธไง
ทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะแล้ว แล้วเขาบอกว่าพร้อมไหม
ไม่พร้อม
ไม่
พร้อมแต่ยูต้องพร้อมเพราะว่าทุกคนรออยู่
ว้าย
โอเค โอเคค่ะแอนก็เดินออกไป แล้วตอนที่เราเดินออกใช่ไหมคะมันจะมีแบบ ปีก
เออ
อ่า
เราต้องแบบนี้
ว้ายคุณเดินบนปีกเลยเหร่ออันนั้น่อันนั้นคือจำลองอยู่บนพื้นนี่หรือบนท้องฟ้า
ใช ใช ต้องบนท้องฟ้า
บนท้อง
ใช่ ตอนที่เราอยู่ในท้องฟ้าแล้ว เราต้องแบบนี้ ใช่ไหม
เราสามารถเดินบนเครื่องบิน
เดี๋ยวอันนี้ออกออกจากประตูไปแล้ว
yes
แล้วจากประตูมันไปปีกอะประตูเปิดออกไปเป็นปีกเลย
ใช่ใช่มันเป็นเครื่องบินเล็ก มันไม่ใช่แบบ
อ๋อ
Airbus
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
หรืออะไรมันแบบ
อ๋ออ๋อ แล้วตรงนั้นก็คือ
ใช่แล้วก็เราก็ต้องนั่งใช่ไหม
โอ้ my god
เราก็ต้องเอามือไปจับตรงตรงปีกแล้วก็ให้ขาเราบินไปเลย
ตรงปีก ว้าย
ใช่เราก็เป็นแบบนี้ เราก็จะนับหนึ่งสองสามเขานับหนึ่งสองสามหนูก็เป็น
ไม่ยอมไป
ปล่อย
ใช่เขาต้องให้ปล่อยแต่
ให้ปล่อยใช่ไหม
ไม่ไป ไปดูก็ไม่ไปไม่ไปแต่เปิดเครื่องบินแล้วไม่ไปตั้งแต่ขึ้นเครื่องแล้วรู้แล้วว่านั้นเจออะไรอ่ะ
ไอ้ถ้าเกิดถ้าเราไม่ปล่อยเราก็ต้องแตะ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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ไม่ละขาเราจะปิวปิวอ่ะแม่
ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่า you ต้องไปคนอื่นรอ you อยู่ ถ้า you ไม่ไปตอนนี้ you ต้องวนไปอีกแล้วโอเค พร้อมนะโอเค หนึ่งสองสามโอเค
ปิ้วอย่างนี้เลยเหรอ
วิ่งแบบนี้เลย
ว้าย
แต่ว่า parachute ของแอนใช่ไหมคะมันมันเชื่อมกับเอ่อเครื่องบิน
ค่ะ อ๋อฮะ
so มี free fall ประมาณ สิบ วิ
อ๋อ
สิบถึงสิบห้า วิ แล้วมันก็จะดึงเอง
อ๋อ
so เราไม่ต้องแบบมาดึงอะไรใช
อ๋ออ๋ออ๋อ่
แล้วตอน free fall คือแบบเหมือนสมองดับอะ
มันมันจะลงมาอย่างนี้ก่อนปะเอ้ยพอพอพอมันพอมันตัดเชือก
เราเราไป
มันจะเป็นลมไหมมันจะเป็นลมมันจะ
หรอ
ใช
ตามลมก่อนแล้วมันถึงจะนี่ถึงจะร่วงลงมาใช่ไหมพอมี
่ใช่ ใช่มันก็จะ parachute มันก็จะ shoot ขึ้นไปข้างบน
อ๋อแล้วมันก็จะค่อยๆร่วงผู้คุณหล่นที่ไหนจำได้ไหมวันนั้น
แล้วก็มันก็
คุณหล่นที่พื้นหรือหล่นที่ไหน
แอนน่ะหล่นที่พื้นเพื่อนน่ะหล่นในต้นไม้
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะ อ๋อ
แล้วตอนแรกอ่ะในในตอนคนดูอ่ะมันมันตลก
เออ
เออ
คนคน
คนที่โดนอยู่
กำลังจะลงอ่ะมันไม่ตลกเขาต้องแบบกระโดดแบบนี้
โอ้
แล้วแบบนี้เราเนี่ย
มีไหมถ้าถ้าในไทยนี่หลังคานึกปึ๊กขึ้นมา
เออ
มันมีหลังคาแล้วเขาต้องแบบยกเท้าอ่ะฮึบ
ว้ายมีมีหล่นหลังคาด้วย
ใช่แล้วเหมือนแบบเหมือนในหนังเลยอ่ะ
โอ
มันโคตรตลกสำหรับแอนนะมันตลก
้ ในไทยนี่คือหล่นมาต้นมะขามอย่างเงี้ยเลย
ก็เลยยืนมองก็เลยกระโดดคนแรก
ใช่
แล้วเขาลงจากต้นไม้กันยังไงนะคะ
หนูว่าเนี่ย
ตอนนั้นไม่ได้สนใจละค่ะเข้าไปข้างในละ
ตอน ตอนฉันชิลแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบพอมันผ่านมาได้มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืม ใช่ มันเป็นอะไรที่
แต่สำหรับหนูต่อให้
สบายใจมากๆมันทำให้ใจเราโล่ง เรามี control ในทุกอย่าง
แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นมันมันแบบ
ใช่
เมื่อกี้มวนทองเองเลยอะตอนเกาะอันเนี้ยมีมีอะไรในหัวไหมมีมีความคิดอะไรในหัวไหมหรือว่าตรงนั้น
แล้วมันต้องตัวมันอย่างเงี้ย
คือมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าตายไปก็ มันก็ตายไปแล้วอ่ะ